สวัสดีครับ ผมชื่อน้องตงตง ผมตงตงอะครับผม สวัสดี ผมกำลังจะหัดพลิกคว่ำพลิกหงายนะครับ ฮะ น้องตงตง น้องตงตง ตงตงเอ้ย อาตงตงเอ้ย พี่ตินตินเล่นแต่โทรศัพท์ เอ้าโชว์พุงอะ โชว์พุงอะ ตงตงโชว์พุงแล้วครับ วันนี้อยู่กับพ่อกับพี่ตินตินพี่ตินตินเล่นแต่โทรศัพท์ ผมอาบน้ำผมกินนมแล้วสีออนแล้วนอน ตื่น หัดพลิกคว่ำพลิกหงาย สวัสดีครับผมตงตงครับ ผมตงตงครับผม เอา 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 เอาพลิกได้ไหม พลิกดิลองพลิกดูดิ ลองพลิกดูดิ พลิกดิพลิกดิให้พ่อช่วยไหม พ่อช่วยไหม มาอีบเอาบบูบูบู ข้างไหนโอ้ เอามือ บึ้ม <laughs> ตงตงวิ่งได้แล้วครับ ตงตงคว่ำได้แล้วนะ นี่ไง สวัสดีครับผม ดีครับ ตงตงคว่ำได้แล้วครับ พี่แพ้ พี่แพ้ครับ ไปคุย กับน้องตงตงหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องตงตง แก ผมคว่ำได้แล้วเหรอ ฮะ อี ครับ คว่ำเหรอ คว่ำหงายดิ อืม อืม เดี๋ยวตึงตึง เออตึงตึงเอาไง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 พ่อช่วยพ่อช่วย ไง เอ้า เออ ทุกทุก อ่ะตึงตึง เอ้า เอ้า ไปโทรหาย่าดีกว่า